สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าทิพย์จะพามาชม ขมิ้นขาวที่บ้านป้าทิพย์นะคะ นี่จะให้ดูว่าทะลุกระถางมาขนาดนี้เลยนะคะ ลงดินเลยขมิ้นขาว มาดูภาชนะที่ป้าทิพย์ปลูกนะคะ นี่ค่ะ เป็นครุถังสีฟ้าเก่าๆที่พังแล้วป้าทิพย์เอามาปลูกเพียงแค่หัวเดียวนะคะ แตกลูกแตกหลานออกมาเออเป็นหน่อค่ะ เป็นหน่อออกมาหนักเป็นกิโลเลยป้าทิพย์เดาเอานะคะ เกือบจะครึ่งกิโลเลยนะคะ วันนี้ป้าทิพย์ก็จะมาแคะแซะแงะให้ดูนะคะ เพราะว่าป้าทิพย์จะเอาขมิ้นขาวไปทำน้ำพริกไปทำผักจิ้มน้ำพริกค่ะ นี่มาดูกันเลยนะคะ ถึงขั้นต้อง อ่าแกะครุออกเลยนะคะ ทะลุทะลวงดีมาก ขมิ้นขาวเนี่ย หัวเขาจะใหญ่มาก อันนี้ป้าทิพย์ใช้แค่หัวเดียวนะคะ อ่ามีกวักมรกตด้วยค่ะ ป้าทิพย์เอาใบเอาก้านไปปักก็เลยงอกมา ฝากเลี้ยงค่ะ ทีนี้ป้าทิพย์ก็จะมา แกะนะคะ แกะเพื่อที่ว่าจะเอา อ่า ขมิ้นอันนี้นะคะไปทำผักจิ้มน้ำพริกเย็นนี้นะคะ ขมิ้นขาวจะเอาไปปาดแล้วก็ลวกนะคะ เอาไว้จิ้มกับน้ำพริก อร่อยนักนะคะ ในหนึ่งหัวเนี่ยเห็นไหมคะ เยอะมากป้าทิพย์แกะไปอ่ะประมาณครึ่งกิโลแล้วมั้งคะ เยอะมากค่ะ ภาพนี้คือขมิ้นขาวที่ป้าทิพย์แกะได้ในหนึ่งหัวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ